ลำธารสายเล็กยังคงไหลเอื่อย น้ำใสเย็นสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายระยิบระยับเหนือก้อนกรวดและโขดหิน เสียงน้ำกระทบกันดังสม่ำเสมอ กลายเป็นท่วงทำนองอ่อนโยนที่โอบกอดความเงียบสงัดของป่าใหญ่ ในความสงบนั้น ชีวิตน้อยๆ กำลังเริ่มต้นเรื่องราวสำคัญที่จะถูกเล่าขานไปอีกนาน ริมฝั่งลำธารมีลูกแกะตัวหนึ่งกำลังก้มหน้าดื่มน้ำอย่างเพลิดเพลิน ขนสีขาวนวลของมันส่องประกายเมื่อแสงจันทร์ทอดผ่านใบไม้ลงมา ดวงตากลมใสเปล่งประกายซื่อบริสุทธิ์ กีบเท้าเล็กๆ แตะบนดินชื้นริมลำธาร ขณะลิ้นเล็กๆ สัมผัสกับสายน้ำเย็นที่ชโลมความกระหายให้คลายลง เสียงดื่มน้ำเบาๆ ของมันประสานกับเสียงลำธาร กลายเป็นท่วงทำนองธรรมชาติที่ชวนสงบ แต่ในความมืดไม่ไกลนัก ดวงตาคมวาวคู่หนึ่งกำลังจับจ้องร่างเล็กนั้นอย่างไม่กระพริบ ภายใต้เงาไม้ใหญ่ เงาร่างของหมาป่าปรากฏขึ้น ร่างสูงใหญ่และขนหยาบกร้านสะท้อนแสงจันทร์วาววับ ดวงตาของมันเต็มไปด้วยประกายหิวโหย เขี้ยวแหลมคมวาววับเมื่อริมฝีปากกระตุกขึ้นเล็กน้อย เสียงหายใจหนักดังลอดออกมาจากอกหนา ความหิวโหยที่กดดันมาหลายวันกำลังผลักดันให้มันต้องออกล่า หมาป่าก้าวเท้าช้าๆ บนดินนุ่ม กิ่งไม้แห้งใต้ฝ่าเท้าหัก ลูกแกะสะดุ้งทันที หูเล็กๆ ตั้งชัน ดวงตากลมเหลือบมองรอบๆ มันก็เห็นเงามืดร่างใหญ่ค่อยๆ ก้าวออกมาจากใต้ต้นไม้ หัวใจของลูกแกะเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย กีบเท้าเล็กๆ ก้าวถอยหลังช้าๆ น้ำในลำธารกระเพื่อมตามแรงขยับของมัน แต่ร่างกายเล็กนั้นกลับเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ไม่สามารถหนีไปไหนได้ หมาป่าก้าวหมอกมาเต็มตัว แสงจันทร์อาบร่างหนาแน่นของมันจนเด่นชัด เขี้ยวแหลมคมโผล่พ้นริมฝีปาก เสียงคำรามต่ำลอดออกมาจากลำคอ ทำให้บรรยากาศสงบแปรเปลี่ยนเป็นความกดดันอันน่าหวาดหวั่น เจ้าลูกแกะ เสียงทุ้มต่ำของหมาป่าดังก้อง กล้ามาดื่มน้ำตรงนี้โดยไม่เกรงใจเลยหรือ เสียงนั้นกดต่ำจนสะท้อนในอกเล็กๆ ของลูกแกะ มันสั่นสะท้าน แต่พยายามกลืนความกลัว แล้วตอบเสียงสั่น ข้าแค่กระหายน้ำ และที่ยืนอยู่นี้ อยู่ต่ำกว่าท่าน น้ำก็ไหลจากที่สูงลงมาตามทาง หนูไม่ได้ทำให้น้ำที่ท่านดื่มขุ่นเลย หมาป่าหรี่ตาลง สายตาคมกริบเต็มไปด้วยความดุดัน มันหัวเราะเบาๆ ในลำคอ <laughs> เหตุผลของเจ้าช่างไร้สาระ ข้าเห็นชัดๆ ว่าน้ำขุ่นขึ้นเพราะเจ้า ลูกแกะรีบส่ายหัว ดวงตากลมเต็มไปด้วยความกลัว แต่ยังคงสื่อถึงความจริงใจ เป็นไปไม่ได้เลย ท่านอยู่เหนือน้ำ ข้าอยู่ต่ำกว่า จะไปทำให้น้ำที่ท่านดื่มขุ่นได้ยังไง แต่หมาป่าไม่ฟัง มันก้าวเข้ามาใกล้อีก เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นดังหนักแน่น ร่างใหญ่โตบดบังแสงจันทร์ที่ส่องลงมาบนตัวลูกแกะ ราวกับเงาดำกำลังกลืนกินความบริสุทธิ์ทีละน้อย ไม่สำคัญหรอก หมาป่าพูดเสียงแข็ง เพราะข้าจำได้ว่าปีก่อน เจ้าและฝูงของเจ้าเคยล้อเลียนข้า ทำให้ข้าอับอาย ลูกแกะเบิกตากว้าง รีบส่ายหัวแรงๆ ไม่จริงเลย ข้ายังไม่เกิดด้วยซ้ำ จะไปล้อเลียนท่านได้ยังไง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่หมาป่าไม่สนใจ มันแสยะยิ้ม เผยให้เห็นเขี้ยววาววับอีกครั้ง สรุปแล้ว ฝูงของเจ้าก็มีความผิด คำกล่าวโทษนั้นเหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงมาในใจเล็กๆ ของลูกแกะ น้ำตาเอ่อคลอ ดวงตากลมโตสั่นไหวด้วยความกลัวและความไม่เข้าใจ มันพูดเสียงแผ่ว ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลย หมาป่าก้าวเข้ามาใกล้อีก ร่างใหญ่ทาบลงจนเงาดำปกคลุมลูกแกะทั้งตัว เสียงของมันต่ำลงแต่แฝงด้วยความโหดเหี้ยม เจ้าพูดอะไรก็ไม่มีประโยชน์ คืนนี้เจ้าต้องเป็นอาหารของข้า ลูกแกะตัวน้อยสั่นสะท้าน ร่างเล็กเกือบหมดแรงจะยืน แต่ในวินาทีสุดท้าย มันยังคงกล้าพูดออกมาเป็นคำสุดท้าย น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนแต่ชัดเจน ถ้าท่านจะทำร้ายข้า ก็อย่าใส่ความข้าเลย คำพูดนั้นแผ่วเบาเหมือนเสียงลม แต่กลับก้องสะท้อนในความเงียบของป่าใหญ่ ราวกับธรรมชาติทั้งผืนต่างได้ยินถ้อยคำแห่งความจริง หมาป่าเงียบไปชั่วครู่ ดวงตาคมวาวสะท้อนแสงจันทร์ราวกับเปลวไฟที่ไม่เคยดับ เขี้ยวแหลมคมเผยออกมาอีกครั้ง ก่อนมันจะพุ่งเข้าหาลูกแกะอย่างรวดเร็ว เสียงน้ำกระเพื่อมดังขึ้นเมื่อร่างเล็กสะดุดริมลำธาร ความเงียบกลับมาเยือนอีกครั้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลำธารยังคงไหลเอื่อย เสียงน้ำยังคงกล่อม เสียงลมยังคงพัดใบไม้ให้ไหวเบาๆ ดวงดาวบนท้องฟ้ายังคงส่องแสง แต่เรื่องราวของหมาป่ากับลูกแกะในค่ำคืนนี้ ได้ฝากร่องรอยไว้ในความทรงจำของป่า และในบทเรียนที่สืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้
เรื่องราวของหมาป่ากับลูกแกะ แม้จะเรียบง่าย แต่กลับสะท้อนความจริงที่อยู่คู่โลกมาตลอดกาล ความจริงที่ว่า ไม่ใช่ทุกครั้งที่เหตุผลจะปกป้องผู้บริสุทธิ์ได้ ลูกแกะยืนอยู่ต่ำกว่าหมาป่า น้ำที่มันดื่มไม่อาจทำให้สายน้ำด้านบนขุ่นมัว แต่หมาป่ากลับไม่ต้องการฟังความจริงนั้น มันเลือกที่จะปั้นเหตุผลขึ้นมาเอง เพื่อจะได้ลงมือทำตามความต้องการของตน นี่คือภาพสะท้อนของความอยุติธรรม ที่บางครั้งเกิดขึ้นในชีวิตจริง เราอาจพบเจอสถานการณ์ที่ไม่ยุติธรรม ถูกใส่ร้าย หรือถูกตัดสินโดยไม่ฟังเหตุผล เหมือนเช่นลูกแกะตัวเล็กที่พยายามอธิบาย แต่เสียงของมันไม่เคยไปถึงใจของผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า นิทานเรื่องนี้จึงไม่ได้มีเพียงการสอนใจเด็กๆ แต่ยังเป็นเครื่องเตือนสติสำหรับผู้ใหญ่ ว่าการใช้กำลังหรืออำนาจโดยไม่คำนึงถึงเหตุผล ไม่ได้ทำให้ใครยิ่งใหญ่ขึ้น ตรงกันข้าม มันเผยให้เห็นถึงความอ่อนแอในใจของผู้ที่ต้องพึ่งพาความรุนแรง เพื่อยืนยันความถูกต้องของตน ลูกแกะอาจจะพ่ายแพ้ในค่ำคืนนั้น แต่ถ้อยคำสุดท้ายของมัน กลับเป็นสิ่งที่ยังคงก้องอยู่จนถึงปัจจุบัน ถ้าท่านจะทำร้ายข้า ก็อย่าใส่ความข้าเลย ประโยคนี้แสดงให้เห็นว่า แม้ร่างกายจะเล็ก แม้จะไร้อำนาจ แต่หัวใจและความจริงใจของมัน ยังคงกล้าหาญพอที่จะยืนยันความจริงจนวินาทีสุดท้าย และนั่นเองคือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของลูกแกะยังคงอยู่ ไม่ใช่เพราะความโหดร้ายของหมาป่า แต่เพราะความซื่อตรงและความบริสุทธิ์ใจของผู้ที่อ่อนแอกว่า สำหรับผู้ที่ได้ฟังเรื่องนี้ คำสอนอาจไม่ใช่เพียงการบอกว่า โลกไม่ยุติธรรม แต่ยังเตือนให้เรารู้จักใช้เหตุผล ฟังผู้อื่นอย่างแท้จริง และไม่ให้ความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับเรา กลายเป็นเหตุผลที่เราจะทำร้ายคนอื่นต่อไป ทุกครั้งที่เผชิญความไม่เป็นธรรม ลองนึกถึงลูกแกะที่ยืนหยัดด้วยความซื่อตรง แม้จะสูญเสียทุกสิ่ง แต่ยังคงเก็บรักษาความจริงไว้ได้จนถึงที่สุด และในค่ำคืนนี้ เมื่อเรื่องราวได้ถูกถ่ายทอดจนจบแล้ว แสงจันทร์ยังคงอาบป่าใหญ่ด้วยความสงบ เสียงน้ำในลำธารยังคงเอื่อยไหลไม่ขาดสาย เสียงลมยังคงพัดใบไม้ให้เสียดสีกันเป็นบทเพลงกล่อมเล็กๆ ทั้งหมดรวมกันกลายเป็นบรรยากาศที่ชวนให้ใจผ่อนคลาย ปล่อยให้ความคิดค่อยๆสงบลง วางความกังวลที่แบกมาทั้งวันลงไว้ข้างๆ เหมือนใบไม้ที่ค่อยๆตกลงสู่พื้น หายใจเข้าเบาๆ แล้วผ่อนลมหายใจออกอย่างช้าๆ รู้สึกถึงความอุ่นของผ้าห่ม ความนุ่มของหมอน และความสงบที่กำลังโอบกอดรอบกาย คืนนี้ ป่าใหญ่สงบ ดาวยังคงส่องแสง และคุณกำลังเข้าสู่ห้วงแห่งความฝันอันอ่อนโยน ทุกเรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว ปล่อยให้เลือนหายไปกับสายลม เหลือไว้เพียงความสบายและความอบอุ่นในใจ ขอให้การนอนหลับในคืนนี้ เต็มไปด้วยความสงบ ความฝันดี และการพักผ่อนที่แท้จริง หลับตาลงช้าๆ และปล่อยให้ทุกถ้อยคำค่อยๆละลายหายไป เหลือไว้เพียงความเงียบสงบที่จะพาคุณเข้าสู่การพักผ่อนอย่างลึกที่สุด